หนูชอบดู challenge ทำอาหาร มันตลกมากเลย ไม่นะ ไม่จริงนะ แตงโมของหนูหมดแล้ว หนูอยากกินอีกนะ โอ้ ไอเดีย หนูสามารถสร้าง challenge ทำอาหารของตัวเองได้ ไปกันเลย ทุกคนสวัสดีค่ะ หนูต้องการแตงโมทำให้หน่อยนะคะ ได้แน่นอนจ้ะที่รัก เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันจะเริ่มก่อน ต้องตัดส่วนหัวของแตงโมออกแบบนี้ และต่อไปเอาที่ปั่นมา เราจะปั่นเนื้อแตงโม ฮะ ฉันก็ทำได้เหมือนเชฟ ระวังหน่อยสิจ้า แตงโมกระเด็นเลอะเทอะไปหมดแล้ว เสื้อตัวโปรดของย่าด้วย ขอโทษค่ะคุณย่า เอาล่ะมาทำต่อ ตอนนี้ฉันต้องการเครื่องกดสกิทเทิลส์ ฉันจะใช้ทุกสีสำหรับแตงโม เดี๋ยวฉันเล่าไอเดียของฉันให้ฟัง ฉันจะทำวุ้นแตงโมกับสกิทเทิลส์ หนูน้อยต้องชอบมากแน่ๆ เธอชอบทั้งคู่เลย ใส่ทุกสีของสกิทเทิลส์ลงไปในแตงโม และจากนั้นเอาเจลาตินมา ฉันทำเจลาตินเสร็จแล้ว มันออกมาเป็นวุ้นเทใส่แตงโม มันต้องอร่อยเหลือเชื่อ ปิดฝาแตงโมแล้วก็มาแช่กัน เอาล่ะ มาดูว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้าง โอ้โห มีของอร่อยเยอะเลย ใช่แล้ว ไมลี่คงไม่ว่าถ้าฉันยืมเมนทอสสักหน่อย ฉันไม่คิดว่าเธอสังเกตเห็นด้วยซ้ำ เอาล่ะ ลมหายใจสดชื่นจากเมนทอสจะทำให้วุ้นในแตงโมเย็น และฉันก็รู้สึกหนาวแล้ว โอ้ เย็นจังเลย โอ้เชฟทำเรื่องอีกแล้วนะ ส่วนฉันก็มีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกัน ฉันจะทำเจลลี่น้ำผึ้ง และเทในแตงโม มันต้องอร่อยแน่ๆ ฉันอยากทำเจลลี่ฮับบ้าบับบ้า แต่ก่อนอื่นต้องละลายหมากฝรั่ง แต่ว่าฉันจะไม่กินมันเองนะ ให้คุณย่ากินดีกว่า กินเลยค่ะคุณย่า อืม รสชาติน่าสนใจ มันคืออะไรเนี่ย แม่จ๋า มันเผ็ดเหลือเกิน สุดยอดคุณย่า นี่แหละสิ่งที่หนูต้องการ ย่าละลายฮับบ้าบับบ้าได้แล้ว น่าจะเตือนกันบ้างเกี่ยวกับขนมอันนี้นะไมลี่ ขอโทษค่ะคุณย่า งั้นเอาช็อกโกแลตไหม ย่าให้อภัยก็ได้ขอบใจ ทีนี้ก็เอาขวดฮับบ้าบับบ้ามาเสียบที่แตงโม คุณย่า แล้วคุณย่าจะทำอะไรคะ ส่วนย่าจะทำแตงโมกับช็อกโกแลต สูตรของย่านั้นง่ายมากๆ แค่หั่นแตงโมเป็นสามเหลี่ยม และจากนั้นก็ผ่าเป็นสามชั้นแบบนี้เอาตรงกลางออก และต่อไปก็เอาช็อกโกแลตมาละลายกัน ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆ และพอมันละลายแล้ว เราก็มาเตรียมวิปครีมกัน บีบลงไปเลยในนี้เยอะๆ และเราจะทำไส้ และผสมให้เข้ากันจ้า ออกมาอร่อยเหลือเชื่อครีมช็อกโกแลตอันนี้เนี่ย และเราก็ใส่ลงไปในตรงกลางของแตงโม บริตนี่ลองสิจ๊ะ ว้าว น่ากินจังเลย หนูอยากเริ่มจากแตงโมชิ้นนี้ น่าสนใจจัง มีครีมช็อกโกแลตด้วย โอ้โห เจ๋งอะหนูชอบนะ หนูไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนเลย อืม เจ๋งจัง เอาล่ะ มีอะไรอีกนะ หนูอยากลองอันนี้ โอ้โห ดูข้างในสิ มันคือวุ้นแตงโมที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์ อืม เจ๋งจังเลย ยำยำยำ แตงโมนี้ก็ถูกใจหนูเหมือนกัน เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้โห มีไส้ข้างในด้วย เหลือเชื่อ น่ากินมาก มาลองกัน อืม มันคือไส้หมากฝรั่งฮาบ้าบ้าบ้า เจ๋งอะ แปลว่าสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วย โอ้ สนุกจังเลย เอาล่ะ ตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือ พี่ไมลี่ ถามจริง ย่าหมดคำจะพูด และครั้งนี้หนูต้องการให้ทุกคนทำพาสต้า แน่นอนจะล้านลัก เอาล่ะ ย่าจะเริ่มแล้ว ใช้เส้นพิเศษ มันคือคาเนลโลนี่ เส้นขนาดใหญ่และก็อร่อยมาก จัดลงไปให้เป็นวงกลม และทีนี้ก็ใส่ชีสเข้าไปในทุกชิ้น และจากนั้นก็ทาเคลือบด้วยมะเขือเทศบด เพื่อให้อร่อยยิ่งขึ้น โอ้ และย่าก็นึกอะไรดีๆได้แล้ว เราต้องใส่ชีสอีกเยอะๆ และย่าก็มีลูกเล่นของตัวเองด้วยเหมือนกันนะ life hack ของย่าเอง ดูสิฟันปลอมของย่าขูดชีสได้ดีมาก ง่ายและก็รวดเร็ว ทีนี้ก็เอาพาสต้าไปเข้าเตาอบได้แล้ว คุณย่าทำใกล้เสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย พวกมือสมัครเล่น ส่วนอาชีพอย่างฉัน จะทำแป้งพาสต้าด้วยตัวเอง นอกจากนี้ฉันยังมีสูตรที่รับการพิสูจน์จากเพื่อนชาวอิตาลีด้วย และต้องเปลี่ยนสีแป้งด้วยสีผสมอาหาร เพื่อให้มันมีสีสันสดใส ใช่แล้วสิ่งที่ฉันต้องการนี่แหละ และต่อไปก็เอาแป้งหลากสีมารีดให้เป็นแผ่นบางๆ ด้วยเครื่องมือพิเศษในการทำเส้นพาสต้า เยี่ยมมาก และต่อไปก็ตัดแป้งให้เป็นแผ่นเท่าๆกัน ฉันตัดแป้งสีธรรมดาไว้แล้ว และจากนั้นเอาเส้นหลากสีมาติดเป็นแถบ รีดให้ติดกัน และต่อไปเราจะวางไส้ นั่นก็คือกุ้งนั่นเอง จากนั้นตัดแป้งเป็นชิ้นเท่าๆกัน เพื่อที่เราจะได้ปั้นพาสต้าให้เป็นลูกกวาดที่สวยงาม เอาไปทอดในน้ำมัน และเมื่อสุกแล้วก็ตักใส่จานได้เลย เพิ่มซอสเท่านี้ก็พร้อมแล้ว คิดถึงย่ากันไหมจ๊ะ พาสต้าของย่าก็พร้อมแล้ว ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน ระหว่างที่เอาออกจากเตาอบย่าเกือบจะกินเองเลยนะ เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มทำแล้ว น้ำต้มจนเดือด ทีนี้เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมา และเทเครื่องเทศทั้งหมดลงไป จากนั้นก็เทน้ำเดือดๆตาม เหลือแค่ผสมให้เข้ากัน ก็สามารถให้บรินี่กินได้แล้ว ว้าว ดูน่ากินจังเลย หนูจะเริ่มจากจานนี้ เหมือนลูกกวาดเลยอะดูสวยมากๆอ้าวแต่ว่ารสชาติ แย่มากเลย หนูไม่ชอบเลยสักนิด อืม อย่าแหยงอะเอาล่ะ แล้วนี่คืออะไร บะหมี่สำเร็จรูปเหรอ มันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ใช่แล้ว อร่อยจัง โอ้ โอ้ อะไรกันเนี่ยฮะมันเผ็ดเกินไปอะหนูไม่อยากกินของเผ็ดๆแบบนี้อีกแล้ว และจานสุดท้าย ต้องลองจานของคุณย่า โอ้โห ชีสยืดมาก กลิ่นก็หอมน่ากิน อืม ต้องแบบนี้สิ อร่อยมากๆเลย เหลือเชื่อ คุณย่าชนะ จริงเหรอจ๊ะ เย่ เอาล่ะ ดูนะทุกคน ครั้งนี้หนูอยากกินอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลต เจ๋งจังเลยจานนี้ ฉันพร้อมจะทำช็อกโกแลตให้น้องสาวแล้ว ฉันยังมีแม่พิมพ์น่ารักน่ารักด้วย มันคือแม่พิมพ์รูปหัวใจ ใส่ลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงไป และจากนั้นก็เยลลี่หมี ต่อไปโรยด้วยลูกกวาดซูซ่า โอ้โห มันต้องอร่อยมากแน่ๆ และยังไม่หมด ฉันยังมีนูเทลล่าที่น่ากินมากๆ อืม ฉันชอบมันที่สุดเลย บริตนี่ก็ต้องชอบเหมือนกันแน่ๆ ใส่ในช่องนี้นิดหน่อยแล้วก็ช่องนี้ด้วย ต่อไปเอาไปแช่แข็งในตู้เย็นกัน แล้วเจอกันนะช็อกโกแลต โอ้เด็กน้อย เก่งมากเลยจ้า น่ารักจริงๆ ย่าก็คิดออกแล้วว่าย่าจะทำอะไรให้บริตนี่ ขั้นแรกเอาช็อกโกแลตชนิดต่างๆเข้าไปใส่เตาอบ เพิ่มอุณหภูมิ และก็รอสักพักจนกว่าช็อกโกแลตจะละลาย ในระหว่างนี้ย่าจะหั่นผลเบอร์รี่ มีสตรอเบอรี่ และก็บลูเบอรี่ด้วย โอ้ ได้เวลาเอาช็อกโกแลตออกมาแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ใช่ทุกอย่างเป็นไปตามที่ย่าต้องการ ช็อกโกแลตละลายแล้ว ทีนี้ใช้เข็มถักเพื่อวาดลวดลายของช็อกโกแลตให้สวยงาม ดูสิ สวยเลิศมากเลยนะจ๊ะ เอาเข็มถักเก็บไปก่อน และทีนี้ก็ได้เวลาเพิ่มสตรอเบอรี่ได้แล้ว โอ้ มันไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้น แต่ว่ายังมีผลเบอร์รี่ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย ใช่ ได้เวลาที่ฉันต้องแสดงให้ทุกคนดูว่าช็อกโกแลตที่อร่อยจริงๆเป็นยังไง ดูสิว่าฉันมีอะไร นี่คือช็อกโกแลต turquoise ที่เหมือนอัญมณี ทาด้วย glitter ที่กินได้เพื่อให้มันเปล่งประกายและสวยงาม แต่ว่ายังไม่หมดนะ ฉันจินตนาการถึงมหาสมุทรและหาดทราย บนช็อกโกแลตที่สวยงามแท่งนี้ ทำโฟมคลื่นจาก white chocolate และก็โรยด้วยน้ำตาล เพิ่มรายละเอียดเล็กน้อยอย่างไข่มุกและก็เปลือกหอย ผลงานชิ้นของฉันเกือบพร้อมแล้ว เอาเนยถั่วมาทาให้ทั่วช็อกโกแลต เอามาประกบกัน เท่านี้ก็พร้อมแล้วล่ะ เจ๋งมากเชฟ ก็เจ๋งเลย แต่ของหนูก็ไม่เลว กินให้อร่อยนะบริตนี่ โอ้โห เหลือเชื่อเลย ช็อกโกแลตมากมาย และทั้งหมดเป็นของหนู อืม ช็อกโกแลตรูปหัวใจ น่ารักจัง อร่อยด้วย ไปกันต่อ เหลือเชื่อ น่ากินมาก และก็ดีมากๆเลย เอาล่ะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ช็อกโกแลตสวยจังเลยอะ ต้องลอง อดใจไม่ไหวจริงๆ อืม ทั้งสวยและก็อร่อย อืม ใครจะชนะดีนะ ใช่แล้ว ช็อกโกแลตชิ้นนี้เป็นผู้ชนะ เยี่ยม เย่ ฉันชนะ ดีจังเลย และเกรซอยากกินช็อกโกแลต น่าสนใจ ฉันคิดว่าทุกคนคุ้นเคยกับการทำช็อกโกแลตดีมาก และพร้อมทำมันแล้ว ใช่แล้วมันง่ายเหมือนปอกกล้วย ฉันมีช็อกโกแลตที่วางอยู่แถวๆนี้เสมอ แต่จะให้เกรซกินแบบนี้ไม่ได้ ย่าต้องคิดอะไรที่น่าสนใจสำหรับเกรซ ก่อนอื่นต้องละลายช็อกโกแลตกันก่อน สวยงาม จากนั้นย่าต้องการชามและก็แป้ง ต่อไปใส่ไข่ลงไปสองฟอง และจากนั้นเทนมลงไปเล็กน้อย คุณย่าเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนไหมครับ มันคือสิ่งประดิษฐ์พิเศษที่เราสามารถละลายช็อกโกแลตได้ภายในไม่กี่วินาที หากช็อกโกแลตลงไปข้างใน และเปิดเครื่อง วอลล่าไว้ช็อกโกแลตผสมกันได้ดีกับนม มาเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เททั้งหมดลงไปในขวด เพื่อจะได้ขวดช็อกโกแลตที่สวยงาม ดูนี่สิ เห็นไหมล่ะ และจากนั้นก็แช่แข็งมันด้วยลมหายใจที่สดชื่นหลังจากเคี้ยวหมากฝรั่งรสมิ้นท์ สุดยอด เอาของที่ไม่จำเป็นออกไป และจากนั้นใส่ลูกกวาดช็อกโกแลตเข้าไปข้างในขวด โอ้ใช่ เกรซต้องมีความสุขแน่แน่ โอ้ย่าต้องคิดอะไรด่วนแล้วล่ะไม่อย่างนั้นเชฟชนะแน่ เดี๋ยวก่อนนะ ย่านึกออกแล้ว เปิดโหมดความเร็ว แล้วก็มาตีแป้งกันเลย แบบนี้ไงเสร็จแล้ว โอ้ มันทนความเร็วของย่าไม่ได้ ช่างเถอะ เอาแม่พิมพ์มา เทแป้งลงไปในแม่พิมพ์ และจากนั้นใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายแล้วลงไป และเทแป้งลงไปอีกชั้นหนึ่ง และก็สามารถเอาเข้าเตาอบได้ เฟรนช์ฟรายอร่อยจังเลย และมันก็ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้ว ช็อกโกแลตก็มีรสชาติที่อร่อยเหมือนกันกับมันฝรั่ง ทำไมเราเอาไม่มารวมกันล่ะ และมันจะเป็นช็อกโกแลตฟราย ฟังดูน่าทึ่งและก็น่ากินมาก ก่อนอื่นมาละลายช็อกโกแลตทั้งหมด น่ากินจังเลย โอ้ แบบนี้กินได้แน่ๆ ต้องมาลองกัน ไม่อยากจะเชื่ออร่อยจริงๆ จากนั้นใส่มันฝรั่งลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน โอ้ยโซฟีโซฟีการทำมันฝรั่งกับช็อกโกแลตเป็นตัวเลือกที่เสี่ยงมากๆส่วนฉันต้องการรายละเอียดสำหรับขวดหวานๆของฉัน ฉันคิดว่าฉันจะทำสลัดโค้กที่กินได้ เกรซต้องมีความสุขแน่นอน ติดที่ขวดเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย และย่าก็อบพายสุกแล้ว เราต้องเอามันออกมาจากแม่พิมพ์ ย่าคิดว่ายังมีช็อกโกแลตไม่พอนะ เพราะงั้นเราจะราดลงไปที่เค้กอีกด้วย เป็นไงล่ะน่ากินมาก จากนั้นก็หักไว้ช็อกโกแลตลงไปเพื่อโรยหน้า หลานสาวของย่าต้องชอบสิ่งนี้ ช็อกโกแลตของฉันพร้อมแล้ว ต่อไปก็ย้ายมาที่ซองเฟรนช์ฟราย แล้วต่อไปก็ไปเสิร์ฟได้ พร้อม หนูรออยู่นะ แล้วเข้า โอ้ว้าวจะน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ยช็อกโกแลตฟรายเหรอ ไม่เคยลองมาก่อนเลย อืม อร่อยมากๆ แล้วเรามีอะไรอีกนะ โอ้พายช็อกโกแลตจากคุณย่า น่ากินจังเลย คุณย่าทำให้หนูในวันเกิดเสมอล่ะ แล้วเชฟทำอะไรมา มาลองกัน ดูน่าสนใจดี หนูไม่เคยกินขวดฝามาก่อน แล้วก็มาลองข้างในกัน โอ้โห ลูกกวาดสวยๆมากมายเลย เจ๋งจัง หนูจะกินให้หมดทุกอย่างเลย วิเศษจริงๆ ขวดก็กินได้ หนูตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเชฟ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ หนูตัดสินใจแล้ว ครั้งนี้หนูอยากได้เค้ก ไม่มีปัญหา เอาชั้นเค้กมา และจากนั้นก็เครื่องมือพิเศษ มาตัดตรงกลางของเค้กออก และก็ทาครีมให้ทั่วเค้ก ปิดด้วยชั้นที่สองและทำเหมือนเดิมอีกสองสามชั้น ทำไมต้องตัดตรงกลางเค้กนั่นเหรอ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดู ข้างในจะมีอุปกรณ์พิเศษที่ซ่อนของขวัญสำหรับเกรซไว้อยู่ และเมื่อเธอจะกินเค้ก เธอจะกดมัน ของเล่นก็จะบินออกมาสู่มือของเธอ ตอนนี้เราต้องทำให้ทุกอย่างเรียบเนียนด้วยครีมช็อกโกแลต เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนพายของย่าเป็นสูตรเด็ดของย่าเอง ย่านวดแป้งที่ยืดหยุ่นและก็สมบูรณ์แบบ เพิ่มความอร่อยอีกสักนิดหนึ่งด้วยผงโกโก้แล้วกัน มันยืดมาก นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย และจากนั้นก็ไปใส่ที่แม่พิมพ์ได้ และเอาเข้าเตาอบกันเลย โซฟี high five โอ้ ขอโทษจ้ะ ย่าลืมไปว่ามือของย่ามีแป้งเปื้อนอยู่ อืม อร่อยจังเลยค่ะคุณย่า ส่วนฉันก็นึกไอเดียทำเค้กได้แล้วเหมือนกัน ฉันต้องการแม่พิมพ์ทรงกลม แล้วก็ช็อกโกแลตเยอะๆ ใส่ช็อกโกแลตทั้งหมดลงไปในแม่พิมพ์ แล้วก็ไปอบกันเลย คุณย่าแล้วหนูด้วย หนูต้องอบเหมือนกัน แล้วมันใช้งานยังไง เข้าใจแล้วเอาแม่พิมพ์เข้าไปในตู้อบแล้วก็ปิดประตูไม่ให้ความร้อนเล็ดลอดออกมา ส่วนตรงนี้บิดไปบิดมานิดหน่อยอ้อย เดี๋ยวย่าทำเองออกมานะ ไม่อย่างนั้นเธอเผาพวกเราทุกคนแน่ ตั้งองศาไว้ที่ร้อยห้าสิบแล้วก็รอ เป็นไงเค้กของเราพร้อมแล้ว กลิ่นหอมน่ากิน โซฟีเอาถุงมือไปนะ เอาล่ะงั้นมาดูกันว่าฉันได้อะไรมา ฉันคิดว่ามันยังไม่สุกนะ มันยังเปียกๆอยู่ต้องอบอีกหน่อย ตั้งอุณหภูมิไว้ที่สูงสุดเลยให้มันสุกเร็วๆ เอาล่ะตอนนี้ก็รอ เราเล่นเกมได้ โอ้ มาถึงที่แล้ว มาดูกันว่าย่าทำคัพเค้กแบบไหนออกมา ขั้นแรกเราก็มาละลายช็อกโกแลตกัน ในกาน้ำร้อน มันจะทำให้เร็วขึ้นแค่รอให้น้ำเดือดเท่านั้น และจากนั้นก็ตัดที่มุมช็อกโกแลต และก็ราดลงไปบนเค้กได้เลย ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน นี่มันกินอะไรกันนะ ไม่นะ ไม่จริง มันนานแค่ไหนกันสองชั่วโมงเหรอ เค้กของฉันไหม้งั้นแล้ว โอ้ นี่มันเหม็นชะมัด ให้ตายเกรซไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ คุณย่าดูนี่สิคะมันเลวร้ายแค่ไหน หนูไม่ชนะแน่นอน แต่ว่าอาจจะแก้ไขได้อยู่นะ คิดว่ามาตกแต่งกัน แบบนี้ไง ไม่ มันช่วยไม่ได้สักนิด เราต้องตกแต่งรอบๆเค้กด้วยขนมสุดโปรดของเกรซ โดนัทสองสามชิ้น และช็อกโกแลตอีกเยอะๆ สวยงาม หนูหิวจะตายแล้วเค้กของหนูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ สวยจังเลย ยกเว้นอันนี้อะมันดูแย่จริงๆ แต่บางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ ถึงมันจะดูแย่มากจริงๆ และกลิ่นก็น่าขยะแขยง โอ้ยแย่น่าขยะแขยงจริงๆ หนูจะไม่กินมันเด็ดขาด โอ้และอันนี้ล่ะ มันคือพายช็อกโกแลตสุดพิเศษจากคุณย่า มาลองกัน เออใช่ อร่อยจังเลย โอ้ว้าว เค้กก้อนนี้ดูเหมือนเค้กที่หนูวาดเลย งั้นก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย โอ้โห แล้วนี่คืออะไร โอ้ย โอ้เจ็บจังเลยนกมาจากไหน โอ้ดูเหมือนเชฟต้องการสิ่งที่ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกรซเป็นยังไงบ้าง เธอโอเคไหม เธอจะเลือกใคร โซฟี แน่ใจเหรอ เออ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นโซฟีชนะยินดีด้วย ครั้งนี้หนูต้องการนูเทลล่า นูเทลล่าได้อยู่แล้วของโปรดฉันเลย ส่วนย่าก็รวบรวมถั่วสำหรับนูเทลล่าไว้แล้ว และฉันมีเม็ดโกโก้แท้แสนอร่อย เพื่อนของฉันเอามาฝากจากแอฟริกา มันจะออกมาสมบูรณ์แบบ ก่อนอื่นเอาเครื่องจักรมาผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อครีมกัน เทเมล็ดโกโก้ลงไปให้หมด แล้วก็เปิดเครื่อง เยี่ยมมาก ต่อไปฉันต้องแกะเปลือกถั่ว แล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องทำโกโก้ มันจะยิ่งอร่อยยิ่งกว่านูเทลล่าซะอีก ฉันมั่นใจ บดทุกอย่างให้เข้ากัน และช็อกโกแลตรสถั่วก็พร้อมแล้ว นูเทลล่ากลิ่นหอมมาก ไม่มีใครเห็นหรอก มาลองสักช้อน หรืออีกสองช้อน อร่อยจังเลย ย่าต้องแกะเปลือกถั่วที่ย่าเพิ่งเก็บมาจากป่าวันนี้ แต่มือของย่าแรงไม่พอ เพราะงั้นต้องใช้เครื่องมือนะ ใช่แล้ว ด้วยค้อนเราสามารถจัดการได้เร็วกว่าเยอะ โอ้ย คุณย่าเจ็บนะ โทษทีจะหลานสาวย่าเพลินไปหน่อยนะ โอ้ แล้วนูเทลล่าหมดแล้วงั้นเหรอ ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เอาช็อกโกแลตมาใส่ลงไปในกาต้มน้ำ เทนมลงไปนิดหน่อย ปิดฝาเปิดเครื่อง และตอนนี้ก็แค่รอให้นมเดือด เครื่องมือของฉันทำงานได้ดีมาก มาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้ใช่ มันออกมาเป็นนูเทลล่าจริงๆ วิเศษ ต่อไปเรามาเตรียมช็อกโกแลตฟองดูกัน ก่อนอื่นเราต้องจุดเทียน และตั้งไว้ข้างในเพื่อไม่ให้นูเทลล่าแข็งตัว จากนั้นตักนูเทลล่าใส่ชามได้ และเพิ่มมัชเมลโล่หวานๆไปด้วย มันกินเข้ากันมากๆเลย แม่จ๋าใครทุบเสียงอะไรเนี่ย คุณย่าใจเย็น หยุดแล้วจะเหลือแค่ถั่วลูกเดียว เรียบร้อย เยี่ยมมากตอนนี้เอาเปลือกหมดแล้ว ต่อไปก็ใส่ทั้งหมดลงไปในขวด เราไม่ต้องการเขียงอีกแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ ขูดช็อกโกแลตลงไป โดยที่ขูดแบบนี้ในขวดเลย และจากนั้นเทนมตาม และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และติดฉลากบนขวดเพื่อไม่ให้เกรซบอกความแตกต่างของมันได้ โอ้ โซฟี มันคืออะไรเนี่ย หนูปิดกาต้มน้ำไม่ได้ มันกำลังเดือดสุดๆเลยค่ะคุณย่า เฮ้ย ขอบคุณค่ะคุณย่า งั้นมาเขียนที่กาต้มน้ำดีกว่าว่านูเทลล่าแล้วก็เสิร์ฟได้ มันเหมือนกับนูเทลล่าเป๊ะๆเลยฉันสัญญา ว้าว ทุกคนทำนูเทลล่าให้หนูจริงๆด้วย งั้นก็มาลองนี่กันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแปลกมาก อืม อร่อยมากเหมือนโกโก้ ไม่เลว แล้วของคุณย่าล่ะ มันดูน่ากินกว่าอีกนั้นเนี่ย ใช่ สิบเต็มสิบ สุดยอดไปเลย แล้วของเชฟล่ะ มันคือช็อกโกแลตฟองดู ต้องกินกับมัชเมลโล่ เอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ ไม่หนูไม่ต้องการแบบนี้ หนูตัดสินใจแล้วคุณย่าชนะ โอ้ ในที่สุด ขอบคุณจ้ะหลานรัก